สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 7 มิถุนายน 2567 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นตัวเดียวของอาจารย์วันชัย สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลข 5 ทุกท่าน ได้เลข 5 มาลุ้นกัน 5 จะมาไหม สำหรับแนวทางงวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์นั้นได้เลข 9 ครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนอีกสูตรของแอดมาลีนะครับ สูตรนี้ได้เลขเด่น 3 ตัว ก็จะมี 6 7 9 ทุกท่านได้ 6 7 9 นะครับ อีกสูตรหนึ่งแนวทางเด่นบนของแอดมาลี วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ 16/6/2567 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 4 ตัวรูปแบบนี้แนวทางของ BNY นะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์มา 2 ตัวทุกท่าน มี 3 กับ 5 นะครับ เข้าร้อยกับเข้าหน่วยหวยออก 593 งวดก่อนก็เข้านะครับ มีเลข 6 งวดที่ออก 690 งวดใหม่สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 2356 นะครับ 2356 จัดไปครับ ใครตามรูปแบบนี้ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 4 ตัวของ Apple นะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์มา 2 ตัว มี 5 กับ 9 ทุกท่านที่มาหวยออก 593 งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ ฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 1357 นะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ 16/6/2567 สูตรคำนวณเด่นบนของอาจารย์ได้ 1357 นะครับ มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างแบบ 4 ตัว สูตรคำนวณงวดใหม่ของอาจารย์ได้ 1359 ทุกท่าน 1359 สำหรับแนวทางงวดก่อนใบที่ผมลงนั้นหลุดนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นรสนปี 67 เลขเด่น 3 ตัวของอาจารย์ทรัพย์เศรษฐี งวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์เข้าอยู่ทุกท่านมี 3 3 เข้าหน่วยหวยออก 593 งวดใหม่สูตรนี้ของอาจารย์ได้ 567 นะครับ 567 เด่นรสนเลขเด่น 3 ตัว มาต่อกันที่แนวทางครบบนของแอดบนดินแผ่นฟ้าใครรอ ใครถามหา ใครตามอยู่มาแล้วนะครับ อาจารย์ใจดีแบ่งปันมาให้แล้ว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มาครบ 935 นะครับ ตัวเลขที่เข้าเนาะงวดก่อนหน้านั้นก็เข้านะครับ งวดที่ออก 690 งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน 16 มิถุนายน 2567 สูตรครบบนของอาจารย์งวดใหม่ได้ตัวเดิมนะครับ ก็คือ 890 12345 ทุกท่าน งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดเลยนะครับ 89012345 แนวทางวิน 3 ตัวบน 8 ตัวแอดบนดินแผ่นฟ้า แคปหน้าจอให้ไวครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางวิน 2 ตัว 3 ตัว ของแอดคอคนค้นสูตรงวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์ก็เข้าทุกท่าน ใบฝั่งทางซ้ายนะครับ งวดก่อนเลขวินของอาจารย์ได้ 1 2 3 4 5 6 7 9 ก็ครบทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ 2 4 ลงไปล่าง 3 5 9 ขึ้นไปบน เลขชุดที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้นนะครับ ตรงนี้ก็จะมี 39 ทุกท่าน แล้วก็ 59 เข้าเป็นคู่โต๊ดประมาณนี้นะครับ งวดก่อนงวดใหม่ใบฝั่งทางขวา 16/6 2567 เลขวินของอาจารย์ได้ 4567 8902 4567 8902 ข้อมูลเลขชุด 2 ตัวอยู่ด้านบนนะครับ ให้มา 2 แถว ข้อมูลชุด 3 ตัวให้มา 3 แถวขออภัยให้มา 2 แถวเช่นเดียวกันนะครับ อยู่ด้านล่างถัดลงมาแคปหน้าจอเอานะครับ ไปไล่เรียงดูได้เพิ่มเติมนะครับ แนวทางของแอดคอคนค้นสูตร วิน 2 3 ตัวบน ต่อมาครับ ใครรอแนวทาง 10 บนของอาจารย์เวียงพิงค์มาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมามีเลข 9 ทุกท่านเข้าหลัก 10 แถมหลักร้อย แถมหลักหน่วยมาด้วย งวดก่อนหน้านั้น 9 เข้าหลัก 10 แถมหลักร้อย แถมหลักหน่วยมาด้วยนะครับ ทางเดินเลข 2 งวดก่อนก็จะประมาณนี้ งวดใหม่คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย ทุกท่านอาจารย์ใจดีให้มาแล้ว 16/6 2567 สูตรคำนวณหลัก 10 ของอาจารย์ได้ 90 12 34 56 นะครับ 90 12 34 56 ทุกท่าน แนวทางของอาจารย์เวียงพิงค์นะครับ สูตรคำนวณ 10 บน ต่อมาครับจะเป็นแนวทางหน่วยบนแบบ 5 ตัวของแอดคุณพี่พร งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์มีเลข 3 งวดก่อนหน้านั้นมีเลข 0 งวดใหม่ได้ 80235 นะครับ 80235 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นคู่โต๊ดบนรูปแบบนี้พื้นหลังสีฟ้า งวดก่อนคือใบฝั่งทางซ้ายผมไม่ได้ลงให้นะครับ เจอมาก็เอามาฝากผู้ชม 1 ชุดของอาจารย์ที่เข้าก็คือ 59 นะครับ เข้าคู่หน้า งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ 16 มิถุนา 67 คู่โต๊ดของอาจารย์ท่านนี้ได้ 35 36 31 54 64 แล้วก็ 41 นะครับ วางไว้ที่ตำแหน่งคู่หลังทั้งหมดครับ โดยรวมก็ 6 ชุดด้วยกัน คุณผู้ชมชอบก็แคปหน้าจอเอานะครับ ไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่านเนาะ เป็นเพียงสูตรคำนวณเท่านั้นนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางคู่ตรงคู่โต๊ดของแอดซันนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณสูตรนี้ของอาจารย์มี 1 คู่ที่เข้ามี 39 นะครับ งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดเรือชนได้ 4 นะครับ สูตร 1 ได้ 84 สูตร 2 ได้ 0346 มัดรวมกันแล้วได้ 80 83 84 86 40 43 44 แล้วก็ 46 นะครับ สูตรนี้ ต่อมาครับอีกสูตรหนึ่งของอาจารย์นะครับ เด่นสอนอบนของอาจารย์อยู่ฝั่งทางซ้าย งวดที่ผ่านมานะครับ ตัวเด่นของอาจารย์ก็มีเลข 3 เลขชุดมี 93 ทุกท่านเข้าตรงๆนะครับ งวดใหม่อยู่ด้านล่างครับ สูตรคำนวณเด่นสนของอาจารย์ได้ 0753 เลขชุดก็อยู่ด้านล่างทุกท่านมี 10 17 15 13 70 77 75 73 80 87 85 แล้วก็ 83 นะครับ ใครตามใครชอบสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไป ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่นสน.ล่าง หรือว่ามาครบ 2 ตัวล่างไหม แนวทางของแอดรัฐคนราศีเมษ อาจารย์คำนวณได้ 1 2 3 4 5 6 8 9 ทุกท่าน 1 2 3 4 5 6 8 9 ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขติดล่างเลขเด่น 5 ตัวของแอดนาคิโน งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าแนวทางของอาจารย์มาครบเลยทุกท่าน มี 2 กับ 4 หวยออก 42 4 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมด งวดใหม่ได้ 1 2 3 4 5 นะครับ ได้ตัวเดิมทุกท่าน 1 2 3 4 5 วันที่เปลี่ยนใหม่ชัดเจนแล้วนะครับ อยู่ด้านบน 16 มิถุนายน 2567 เลขติดล่างแอดนาคิโน ต่อมาครับจะเป็นแนวทาง 10 ล่างของแอดน้ำพุ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 120 นะครับ 120 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นสน.ล่างเดินดีเลขเด่น 3 ตัวของแอดกลมนะครับ สูตรคำนวณงวดใหม่ของอาจารย์อยู่ด้านล่างสุดได้ 480 ทุกท่าน 480 ต่อมาจะเป็นแนวทางล่างเน้นตรงของแอดมหาโชคนะครับ อาจารย์มีแนวทางมาให้ 4 ชุดทุกท่าน มี 02 03 05 แล้วก็ 08 ถัดมาจะเป็นแนวทางล่างของแอดคนบางระจัน งวดก่อนไม่ได้ลงให้นะครับ อยู่ด้านบนทุกท่าน แนวทางของอาจารย์มี 42 อยู่ตรงนี้ งวดใหม่อยู่ล็อกด้านล่างนะครับ เลขชุดก็ตามที่เห็นเลยทุกท่าน 16/6 2567 ใครตามใครชอบสูตรคำนวณของแอดคนบางระจันก็แคปหน้าจอเอา ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดดุยพลันนะครับ 16 มิถุนายน 67 ชุด 3 ตัวของอาจารย์ที่ให้มา 4 ชุดนะครับ มี 585 558 323 แล้วก็ 332 ข้อมูลชุด 2 ตัวมีอยู่ 2 ชุดนะครับ มี 85 กับ 8 85 กับ 32 ทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางศิษย์เก่าวอนอนะครับ ใบนี้ชุดแนวทางก่อนสรุป เป็นข้อมูลชุด 2 ตัวให้มา 4 ชุด มี 91 93 94 แล้วก็ 96 แนวทางฝันเป็นจริงนะครับ เลขท้าย 2 ตัวชุดนี้มี 03 79 แล้วก็ 09 ชุดที่น่าจะมาก็คือ 03 กับ 79 นะครับ อีกใบหนึ่งนะครับ ใบนี้ท้ายรางวัลที่ 1 ครับ 3 ตัวได้แก่ 492 2 ตัวก็จะมี 2492 แล้วก็ 94 ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ